วันเนี้ยเอางบมา100บวก100ของน้องมาเดินตลาดแถวบ้านนี่แหละบ้านนอกบ้านนอกนี่แหละเออโดนเขาดักตีไหมวะเออว่าบ้านนอกไหลเนี่ย เร็วเดินจะต้อง รู้สึกร้อนวะมองกล้องนี่แต่เขินมากเลยแต่กล้องเขินคนแล้วนี่มากินนี่วะเคบับ เคบับกี่บาทวะ60 บาทเดี๋ยวไปต่อก่อนค่อยมาซื้อทีหลัง
<laughs>
เอาน้ำหน่อยครับ โอ้ชา
มาด้วยอันหนึ่ง
ก็เอาอะไรแล้วอะไรล่ะ อันนี้จีกับ มะนาวครับอย่างหนึ่ง สองบาทหมดไปแล้ว40ทำท่าแล้ว ร้อนไหมสุกร้อนนะตอนนี้นี่ ไป ครับ เรามานี่เห็นยัง มันคือเบอร์วะ ลายนิ้วมือใครนี่ไป น้ำแล้ว เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรครับ
เดิน อะไรหายไปไหนอ่ะ อยู่น้ำครับ
อร่อยไหม
อร่อยอยู่เลยเนื้อแน่นๆเลยเปรี้ยวด้วยนิดนึง โออิชิน่ะ นะครับกินแล้วนี่ เอากล้องมาเดี๋ยวถือต่อเอง ไปต่อพี่ก่อน
จะไม่มีใครจำผมได้คอยดู
กินอะไรดีอ่ะ
คอยดูคอยดู จะไม่มีใครทักผม
ไปกินอะไรดี
กินอะไรดี
ของกินก็เยอะอยู่นะ อย่าว่าตื่น
ไม่ได้ตื่นไม่ได้ตื่น กูจะตื่นคนแล้วเนี่ย
เอานี่ครับไม้หนึ่ง ได้แล้วหูหลายสีสันเนี่ยเล่นโบเพราะ
รสชาติเหมือนกันไหม
การเป็นเมื่อกี้สีอะไรวะ
สีแดง
หลายรสชาติเลยนี่ โอเคดีกว่า
เร็วๆฟัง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 
เป็นนี่ไหม
กินกินกิน
เออทำไมกูต้องถือเองถือเลย ถือหมด ส่งละ เอา
ค่ะ
ถุงละกี่บาทครับเนี่ย
20 ลูก3 ห่อ 50ค่ะ
เอาสีดำถุงหนึ่งครับ
สีดำถุงนึงเนาะ
ได้แล้วสีดำอันนี้ถือให้หมด แล้วกล้องมานี่ถือเอง ถือต่อเอง แดดแรงไหมนี่ ได้แล้วสีดำ กินเอากินเอาเนาะ เนื้อสายเยอะแฮะ หาอะไรกินต่อดีกว่า ถึงวัน ไป หากินดีกว่าถือกินเสร็จยัง
ยัง
อันนี้กินแล้วนี่คือมืดแท้ มา
ถ่ายไม่แฟนคนที่18
มา
ใจ
กูถ่ายอีกเหรอเนี่ย
ขายอะไรก็หาอะไรกินสิ
ได้ถ่ายแบบเป็นบล็อก อืม
มันมาตอนมืดๆไปตลาดมัน ไม่ตั้งตอนเช้าเนาะ
ต้อง
ก็ต้องถูกกันแหละ เอาถือจะกินขนมจะกินนี่นี่ โอ้อิ่มแล้วหันกล้องดีๆคือ อะไรล่ะ กล้องจะขาจะกินหลาย อร่อยเหรอ
อืม
กินเป็นอร่อยแท้เนี่ย ไม่กินแล้ว ได้มันหนึ่ง ไปต่อ
ไม่ใครจำกูได้ไม่ใครจำกูได้ ไม่ใครจำกูได้ แค่กูไม่มีใครจำกูได้
หมดแล้วนี่ตลาดมีแค่นี้เองเดินสุดไหม
อืม
หันกล้องมานี่ หมดแล้วนี่หันมาสิหมดแล้ว
กลับไปดูอัน
อยากกลับแล้วดิร้านนั้นร้านอะไรอ่ะ
พวกนี้จะเป็นเสื้อผ้า ร้านชานม แต่ไม่น่าจะใช่ชานมหรอกที่กิน
ร้านชานมคนเยอะมากก็จะไปกินอยู่
หนังไก่หนังไก่หนังไก่
อะไรอ่ะไก่ไหม
หนังไก่
จะกินหนังไก่
จะกินหนังไก่ สั่งเลยเอาหนังไก่
ในหนังไก่
คางกุ้งก็น่ากิน
กินอะไรก็บอกมา
คางกุ้งกับหนังไก่
หนังกุ้งกูไม่หนังกุ้งนะ
คางกุ้ง
เออ เท่าไหร่
คางกุ้งกับคางไอ้คางกุ้งกับหนังไก่อย่างละ20
นะผสมเลยหลาย20หลายๆอย่างนะ
ไม่ไม่ไม่เอา อย่างละ20
ร้อนว่ะ ออกก่อน เอา
กล้องติดกล้อง
หนังไก่กับคากุ้งผสมกับตัก ครับ ถอยก่อนถอยก่อนร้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 อน
ฮัลโหลครับฮัลโหล
รถตามแล้วว่าเก็บเด้ เขาถ่ายนะ
ใช้ถุงอะไรไหมคะ
อ๋อ
อันนี้ครับแดงนี่ครับ
ใช่ค่ะปาปริก้า
ครับ
อืม
ร้อนว่ะ สีลายสีเลยมองทางกล้องสิมองผ่านกล้องดิ
ร้อนๆเลย
เออ อร่อยอ่ะ
ปิงซู อืม
เอาไปซื้อหมดเลยถือหมดเลย ไม่ถือหรอกมีคนถือช่วยอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้เหลือกี่บาทแล้ว มันกินอะไรอวดเนี่ย เหลือ100 90 บาทนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้มิซู กินมิซูดีกว่าวะอัดคิวเยอะหน่อย รอดีไหมหรือไม่รอ
สั่งไว้ก่อนก็ได้
เดินกลับมาอีกดิใครอยากเดินกลับนี่ ไอ้นี่กินอร่อยแท้ กินนั่งกินนั่งแล้วหันกล้องมาตรงๆดิให้เห็นหน้าดิ มองด้วยเออหน้า กินมันดูว่ะต้องรอว่ะ ปิดคลิปก่อน เอาสตรอเบอรี่ครับ
ยอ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 
ใครให้มานะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะมีคิวของน้องคนนี้คนหนึ่งครับ
ไม่ถ่ายเองไม่ทันใจตังก็ถือหลายอย่างหลายกูนี่ ลงร้านบิงซูด้วยหาแล้วนี่ บิงซูหน่อย อร่อยหลาย
น้องรอแป๊บนึงนะ
ครับ
โอ้
ซูด้วย
ย
ถ่ายกับวิวถ่ายสวย เนื้อแน่นๆเลยนะ
ไม่โฟกัส
หมดไหมนี่กินหมดไหม55 บาท เดี๋ยวได้
หนูเลยเกล็ดน้ำตาลไหม
ครับ
เลยอันนี้ไหม
ไม่ครับ5 50 55ได้ละ เหลือกี่บาททีนี้ เหลือ35อีหรือวะ
ซื้อนมสดต่อ ซื้อได้
หน้าตาซะก่อน ยั่วๆคือเป็นนมนะนี่ อร่อยวะ กล้องมันเนี่ย ไปเหรอไม่ต้องกินนะไปอย่างเงี้ย
เอานมเอานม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 สตรอเบอรี่
นมไปเลย35 บาทเอาอะไร
ได้อย่างน้อยก็ได้แก้วหนึ่งเหรอวะ
ไปอื่นกี่บาท
ซื้อ มาเดี๋ยวถือให้
อยากกินก็บอกพี่
มึงจะแดกยัง
มาเจอกัน เอา กล่องหนึ่งอันนี้หนึ่งครับ เรียบร้อย เริ่มแดดมาแล้ว อร่อยไหมคือแย่งกูกินดีแท้ กูถ่ายคลิปมึงเด้ถ้าไม่แย่งกูกินนะให้กูกินเดี๋ยวนี้ นักศึกษาเยอะนะนี่ตั้งกี่บาทวะ เหลือ15 บาทยังไม่หมดเอามาถือกูจะกิน อันนี้แย่งกูกินแล้ว เอาถือ เดินเดินเดินถูกเลนหน่อยสิเดี๋ยวเริ่มเดินไม่ตรงแล้วกูกินเอง
15 บาท
อะไร
นี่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 
มีอะไรอีก
สิบ
ว่า
โอ้ยอันนี้น่ากินโฟก
อยากกินก็บอก
อันนี้น่ากิน
บวกเลขดิมันเหลือกี่บาทวะ
ก็มันเหลือ15ก็จะเอาเดี๋ยวไปชี้ดู
15 บาทกดบวกไงเอาไหน15
ก็เหลือ1 บาท
เอาอะไรเอาอันนี้หนึ่งชิ้นเอาอันนี้หนึ่งชิ้นครับ
หนึ่งชิ้นนะ
15เหลือ1 บาทพอดี1 บาทแค่นี้ให้หมดนี่
ก็ไม่ต้องใช้หมด
คืออันนี้
อืม
14 บาท
ครับเอาถือกล้องเอง
เออ
เริ่มมือหนักแล้ว นะครับ
ที่ผักราดซอสได้เลยนะครับ
ครับนี่ได้แล้วโอ้ผักได้ตักเยอะเลย นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เหลือบาทหนึ่งใช้ให้หมดเนี่ย มะเขือเทศมือ ชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้ว
7 บาท 3 ชิ้น20เลยครับ
นี่ผักสดๆ โอเคได้แล้ว
กดอยู่ข้างหลังได้นะ
ครับ
ซีฟู้ดตักได้เลย
น้ำจิ้มที่โอ ได้แล้วหนึ่งอ้าวหายไปไหนแล้ว เฮ้ยกูรู้ว่ามันเขินกล้องมันขึ้นหนีกูไปเร็วแท้กูขาด น้ำจิ้มอยู่ไหมนี่ ก็คือมองคางซ้ายมันหนีกูแล้วไอ้ตากล้องกูต้องมาถือเองแล้วนี่ เงินหมดพอดีแหละ ก็กลับรวด คนเยอะเลยนี่ ปัญหากูเบื่อตากล้องมันหนีกูแล้วลูกชิ้นกูก็ไม่ได้แดก เอ้ย บิงซูกูยังไม่ได้กินเลย บ่นตากล้องไป ลายนิ้วมือใครวะ ต้องหาผ้ามาเช็ดเลนกล้องแล้ว ว่าจะกินนี้อยู่นี่ ตากล้องมันหนีกู ถ้าคือเป็นทางซ้ายรักคือรัก คือหนองคานทรายกูอยากกินลูกชิ้น ไอ้ตากล้องมันก็รันทดกูแท้ มันหนีกูแล้วมันเขินกล้องมันหนีกูแล้วของกินกูยังตรวจไม่ครบเลย <coughs> สุภาพบุรุษสิครับไปกินบิงซูในรถดีกว่า มันหนีไปในรถแล้ว นะคือหนองคานทรายนั่นเลย เอ้า กูก็มั่นใจว่ามันหนีกูดิ แล้ว เสด็จแม่ตูไว้ไหนกูมั่นใจว่ามันหนีกูดิ เอา สรุปอยู่ไหนกันนี่กูกลับไม่ได้นี่ ทั้งแม่ทั้งน้องเลยนี่ เออ ว้ายแต่กองอย่าเอียงสิ เฮ้ยขากูไม่ตรงเลยมัน เอียงข้างซ้ายช่างแม่ง รันทดกูมากเลยนะ ไอ้ตะกล้องกูก็หายแม่กูก็หายอีก ไอ้คนก็หิวด้วยอ่ะ ไปหาคนก่อนแบบ เฮ้ย เฮ้ยปัญหากูแล้ว หาพ่อแม่ตูไม่เจอเอ้ยหาน้องกูไม่เจออีก แล้วสรุปว่ามันหายไปไหนกันหมด เฮ้ยน้องกูหายแม่กูไม่หายโทรศัพท์กูก็ไม่ได้มา ที่ไหนกันแน่วะ เฮ้ยซ้ายอะซ้ายทีขวาทีก็ไม่มี กูเจอตัวการที่มันหนีกูแล้ว ออกทางไหนดิข้ามทางนี้ก็ได้เหรอวะ เดี๋ยวเจอแล้วนะ มันหนีกูนั่นน่ะเจอแล้วนะ ฮะเจอแล้วนะไอตัวปัญหาเราเอามากินดิบิงซูเพิ่งหมดแล้วสิ
เต็มมือแล้ว
อะไรก็หมดเร็วแท้ ไม่แดกบิงซูเลยถือดิ
ฟุกไม่ได้ถืออะไรเลยนะลูก
เปิดกล้อง เอาถือกล้องอยู่แม่ถือกล้องไงไม่ได้กินบิงซูอ่ะ เออถ่ายคลิปหน่อย
อดแดกเลย <laughs> หายไปแป๊บเดียวบิงซูหมด
ไม่ลูกแม่หายแป๊บเดียว
แม่ไปถือ นั่นอะไร
ไอ้ฟิวพวกกำลังตัด
ลูกชิ้นปืนใหญ่
พวกกำลังตักลูกชิ้นอยู่มันอยู่ดีก็เดินหายอ่ะ
<laughs> รีบหนี
แล้วก็เดินไปหาแล้วก็ไม่เจอใครเลยสรุปไม่เจอใครสักคนเลยเนี่ย
รีบเดินหนี
มันรีบเดิน
รีบเดินหนี
เดินเร็วแท้
<laughs> หนักเนาะ
ไปเสร็จแล้ว
กลับมาที่นี้ ไอ้ขาสั้นๆเดินเร็วเป็นจรวดเลย
ขาสั้นเหรอ
ขาสั้นขาพวกยาวกว่า
<laughs> มากินก็ได้เรื่องช้อนไอ้บิงซู
ช้อนอะไรล่ะ ร้อนเปิดแอร์เปิดแอร์
เอาสตาร์ทรถแล้วก็ไม่เปิดเลย
สตาร์ทยังร้อน
สตาร์ทตั้งนานแล้วไม่เปิดแอร์กัน
อ้ายร้อนครับทีนี้ โอ้
ถึงแล้ว
โหอะไรล่ะกินอะไรหอมแท้
เยอะเลยของกินเยอะเลยเดี๋ยวไปดูบ้าน
มั่งดูบ้านกินนี่เลยนี่ โอ้โหเปิดมาได้ <laughs> มีมือเดียว อ่ะ เออเปิดมาได้ฟิวเปิดดิ
ลูกชิ้นนัดวิวลูกชิ้นมากินดิ
มีอะไรกินมั่งวะ
เยอะเลยลูกของกินเยอะเลย
กินในรถนี่แหละ
มีปลานั่นน่ะปลาไข่เนี่ยลองกินปลาไข่ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ไข่ปลา
แม่ซื้อปลาไข่ปลาไข่เอามาให้กินเดี๋ยวลูก น้ำจิ้มก็บอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลย
หอมดี นมสตรอเบอรี่หอมดี
ปลาไข่ปลาไข่
ชิมดูอ่ะฟิว อยากกินเนี่ยแล้วก็ หวา
เนี่ยเอาปลาไข่ให้พี่กินดูถ่ายคลิปด้วยตัวใหญ่มาก
เอาของกินมาอีกดิปลาไข่อะไรมากินดิ
ไข่ตัวใหญ่มากน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ปลาไข่แล้วก็
ซื้ออะไรมาเยอะแต่แม่
โอ้โหร้อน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 
ไม่รู้เลย มีไส้กรอกมาให้เจียปลาไข่ปลาไข่3ตัว 20
ไข่ปลาคาร์ฟ ไข่ปลาคาร์ฟ โอ้สามตัวเยี่ยงอ่ะ
โหก่อนสิตัวมันใหญ่แค่ไหนน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะลูก
กินยากมือเลย
โอ้ my god ไปไม่ได้แล้ว
ขม ผมจี้มัน
ขมด้วยเหรอ
ขมอ่ะ
มาจิ้มดิลูกจิ้มน้ำจิ้มดิ จะเป้าหลานฉันแหละบอกให้รอถึงบ้านก่อนค่อยถ่าย ไปไม่ได้เลย มีทางไม่เห็น
หกขึ้นมาทำไง
มันหกโลก
ปิดเสียงเยอะ
ปิดไม่ได้
ยังขัดไม่ได้
ต้องขยับดากดิพวกก็ขยับตูดดิ ไม่ขยับตูดก็ขยับไอ้คาดเบล อะไรลูก ขยับตูดสิปุ๊
ไม่รู้
เออแค่นั้นเอง
ใช่มันผัดกัน ไป
อายจัง
ลองเป็น มันทวงกูลองเป็นผัดแล้ว อะไรเอามากี่เมื่อกี้
ไส้กรอก
ไม่ให้กรอบ ไม่ลูกชิ้น ลูกชิ้นระเบิด
ลูกชิ้นอะไรนะลูกชิ้นปืนใหญ่เหรอ
กระบอกปืน
ลูกชิ้นลูกใหญ่เลย แต่น้ำจิ้มดูนะไม่น่าอร่อยนี่ดูลูกชิ้นดูลูกชิ้น
นะ
ลูกชิ้นใหญ่กว่าหน้าอีก
เนี่ยความเด่นหน้ากูแล้ว
<laughs> มันก็อร่อยอยู่แต่มันไม่ร้อน
แป้งมันไม่ผสมปลานี่
ฮะ
ปลาไม่ผสมแป้ง
แป้งไม่ผสมปลา
แป้งไม่แต่ปลามีแต่แป้งไม่มีปลาหรือมีแต่ปลาไม่มีแป้งไม่รู้พูดมั่วกว่า
แค่ดาวเลยอะ แป้งผสมปลาไงเอ้ยถูกแล้ว
เอาคือมา
นี่จ้ะ
แป้งไม่ผสมปลาบอลพง
อันนี้เมื่อกี้เอาอีกรีวิวอะไรเมื่อกี้เอาไป นี่กินให้หมดงำ กับอะไรอีกกับอีกดิ ถือเนี่ยมาไฟไม่แดง
บอ ขับรถอยู่
แล้วก็อะไรอีก อะไรที่ไม่กินเอาอีกอันดิ เยอะแท้ในบอกงบ200ยังไง
105
200งบเงินแม่ ไม้เล็กๆที่อะไรอ่ะ
10 บาท พริกด้วยนะ กัดพริกเป็นมัดเลยเป็นเม็ดเลย
พริกมันมัดเลย
เป็นเม็ด
ก็จะเป็นมัดเองอ่ะ
พูดผิด ลูกเบลอกินให้มันหมดเม็ดเลยกัดกินหมดเม็ดเลยปุ๊บ
ชิมจากเลย
เฉาก๊วยไม่อร่อยเลย ไม่หอม
เหนียว
อะไรลูก
ลูกชิ้นเหนียว
มันไปทอดใหม่เหรอเข้าเตาอบเหรอ
อร่อย
มันทอดไว้นานมาลูก มันทอดไว้นานไปประกอบเราเข้าเตาอบได้อยู่ เขาทอดอยู่ประมาณ เข้าเตาอบ
กินทุลักทุเลแท้หอยทอดนี่ไม่กรอบอ่ะมีแต่น้ำมันใครอยากกินก็ไม่รู้
หายครบ
อ่ะ อือหือ แป้งทอด
แป้งเยอะเลย30 บาทเนาะ
มีแป้ง เหลืออะไรอีกอ่ะ
หมดแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ปลา
นี่ไม่สุก
มา อร่อยแล้วลูกปลาสลิดแบบเดียว พริกกับน้ำพริก
อิ่มแล้วเนี่ยกลับทีนี้